ดูอิดว่ะ
พบกับเอลิส
คันจมูกชิบหาย
คาบเรียนเริ่มแล้ว จงคุกเข่าให้กับพลังอำนาจแห่งเหล่าเอลฟ์
เฮ้ยมือดีนะเนี่ยเอาจริง รีไปนี้แล้วกัน อะไรวะเนี่ย ครับ quest Hunter ครับผม quest รองนะครับ เฮ้ย
มาทวงงั้นเหรอ
ไรโกรส โอเค
ทัวร์ของเจ้าจบแล้ว
มุ่งเข้าหน้าให้มากสุดเท่าที่จะทำได้ครับผม หนักแล้วเนี่ยเราอะ
ทัวร์ของเจ้าจบแล้ว
สบาย เกลี้ยงแน่เฮ้ยโทสะ Wrath นะครับผม Wrath กระโดดลิ้นให้ดีๆเรียกสัตว์มา นั่นไง
ทัวร์ของเจ้าจบแล้ว ย่า
ตีหัวเพราะกันเขา hero power มาทำอะไรไง hero power มันเลือด2มันต้องใช้ฮิวใบอื่นเท่านั้น เทรด ต้อง overflow ป่ะ overflow ถึงจะรอดแต่ถ้า overflow เทรดก็ไม่รอด โดนยิงหัว
พลังงาน
ชิด
เอาเราเสพติดมัน
โอ้ ทางเลือกเดียวคือ hero power แม่นๆเว้ย เรียบร้อย GG 3 นาที